พ้อกับบ่าวเขียงครับ มื้อนี้บ่าวเขียงก็มาอีกตามเคยครับ มาหว่านข้าวครับ ไปเฮา ไปเบิ่งแมคโครติ จัดไปอย่าให้เสีย มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวเขียงครับ มื้อนี้บ่าวเขียงว่าสิพาเบิ่งแมคโครพะนะว่า เอามีดใส่หน้าตะแกรงเลย ไอ้หอย มื้อนี้บ่าวเขียงว่าสิพาเบิ่งแมคโครพะนะว่า แม่นบ่เนาะ มันตั๋วกูไปติเนาะ มีน้ำมันบ่ล่ะ มึงอย่ารอไปขำจริงเนี่ย ลิงกับหมานะมึง
เอาบ้านคน
เอาคันนี้แหละ มีบ่ โอ้ เต็มถัง จัดไป
มันบ่เต็มถัง
ไปได้ส่ำบ้านโนนตะโกซื่อๆ
เออ มันจะกลับบ้านมาได้ตัว
ได้ อยู่บ้านก็บ่มีคันไปดอก นี่พ่อบ่าวเขียงครับนี่ โอ้ เดี๋ยวไปโค้งไกลๆ พุ่นน่ะ เออ โค้งไกลๆ กันสิแยกไปโค้ง เดี๋ยวเบิ่งทางหลาย เบิ่งรถแน่ลูกเจ้ บรรยากาศ
ไฟดับบ่
บ่ ไฟตกซื่อๆ ว่ะ
ไฟบ้านกูดับบ่
บ่
คนละเสียงว่ากูว่าดับเลย ประมาณ 3 ทุ่มประมาณ
ไปเลย ไปเลย มึงตั๋วกูดิ น้องเด้ เอากระลัดไปหั่นดิ ผู้ใด